เสร็จแล้วครับพี่น้อง ลงจิบปีกครับ ก็ต้องมีเสียงครับปีปีกกึบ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  โดดเหยียบเลยครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นนกฝึกนะครับนกฝึก นกไม้ครับผมนกไม้นกฝึกครับตัวนี้ นกป่าอะคู่หลักๆครับเพิ่นมาสองตัว รถม้าพูนบินออกขามไปฟังทั้งพูนครับ ตัวผู้เขามาติดอะไรตัวแม่ครับตัวแม่ผมแนมมาเห็นอยู่ฝากเสาฟังคนครับผมนั่งแอบอยู่นี่ เบิ่งตัวแม่จะมาบ่ แต่กะ เรียบร้อยครับเหยียบเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เป็นนกไม้ครับนกฝึกนกไม้ เป็นเลี้ยวผมเลี้ยวตันครับตัวนี้ เอาพี่น้องไปเอาลงครับ รอเบิ่งครับว่าเนื้อโตไปยังไงนกปลา เอามาครับพี่น้องปลดครับผมฮอดรถละ เอาเบิ่งครับ นกฝึกครับผมเฉลยแต้มที่ ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับพี่น้องตัวนี้ แต้มที่แต่ละที่สอง แต้มที่หกครับพี่น้องตัวนี้ครับ นกฝึกแต้มที่หกครับ ตอนออกฝึกใหม่ๆไม่ได้อันใส่ไม้ไว้ใส่กล้องไว้ นะครับลองฝึกเบิ่งครับอันนี้ พอเพิ่นเริ่มขันแน่แล้วก็เลย เอาไม้ติดครับผมพี่น้อง แต้มที่หกแล้วครับพี่น้องนกฝึกเนี่ย ห้าแต้มบ่มีคลิปบ่มีเสียงครับผมพี่น้อง แต้มที่หกมีเสียงครับ นกตอกอะ เสียงใหญ่ๆนกปลากับเสียงใหญ่ครับตัวนี้ครับเสียงลากๆครับผม ล้นเบิดเลยขนปีก นี่ครับ เหนียวขนาดเขาว่าอยู่นี่ นะครับเบิ่งอู้ยอายุดีขนาดนกเบิ่งแข้งขาพี่น้องเพิ่นนะ เอาลูกเอา ลองมาดู นกไม้พวกนี้เฮ็ดบ่เอา เร็ว ลองเบิ่งเอา เอา เร็ว เร็วเอา เอา ไม่ครับเอาสับหัวปกปกเร็ว สับหัวเบิ่ง เอา เอาอยู่เว้ยเอา เอานึกว่าแต่บ่เอาบัดนี้เอาอยู่ครับพี่น้องเอาอยู่ เอา คู่กันยาวๆครับตัวหนึ่งครับนี่สายกิบปีครับสายนี่ครับพี่น้อง นี่เหยียบกับว่าได้ว่า เพิ่นคูไปยกหนึ่งนะครับแล้วก็ กิบปีครับปีกปีกอย่างเดียวโดดเลยครับ สายลงปีกครับพี่น้อง ยังไม่ได้ตั้งซื้อครับพี่น้องเป็นนกริ้วตันครับนี่ ครับ แต่ว่าถ้าอายุดีแน่อาจ หลุดกุกโหหลุดกุกต้องถ่ารุ่นครับพี่น้อง นี่ ต้องรออายุเบิ่งครับว่าเพิ่นนี้หลุดกุกบ่ ตอนนี้นกก็ได้ สิบเดือนแล้วครับ เอาลูกเอา เพิ่งออกฝึกครับผมเออเออเอา เร็ว พอเอา นี่ครับ ครับเบิ่งอาการครับนกอยู่ทั้งสายไฟครับพี่น้อง นี่ครับ ไม้ที่สองครับเบิ่งว่าได้ปะ นี่ เบิ่งอาการนกอยู่ทั้งสายไฟครับ ตีกันตรงสายไฟอยู่ครับนกปลาตัวนี้ ครับ โอ้ตีกันนะแค่เอาพาเวลามันเอา ใส่กันเอา เอา เอาตัวนั้นแพ้ครับ เอาตามกันเลย อืมคือตามกันเนาะเอาไหมครับเอาไหม นะครับพี่น้องเข่าแล้วครับเรียบเป๊ะเรียบร้อยครับโว้ยแต้มที่สองเกือบเตาประทันครับเข่าไว้ครับ แต้มที่สองครับไม่สองครับโอ้ยนกฝึกผมครับพี่น้อง นี่ครับ เกือบถ่ายประทันครับพี่น้องออกมาคู่ใส่กันสองสามยกลำหมดครับมันได้เปิดไม้อยู่ครับ อืมเกือบประทันตอนเหยียบ เอาครับ เดี๋ยว นี่ครับเอาต่อครับ เอาต่อครับนกฝึกครับแต้มที่สองแต้มมื้อนี้แต้มที่สองครับ แต้มที่เจ็ดแล้วครับพี่น้องนี่ เอา หัว แพ็คคู่บ่หืม ตัวนี้คือคือแท้ล่ะ นี่ครับ นี่ครับตัวหนึ่งครับ ออกมาเมืองยานี่นี่แต่ละ นี่ครับนี่ ออกมาบางหันนี่โอ้ เอาเดี๋ยวผมเอาลงครับพี่น้อง เอาลงแล้วค่อยมาขึ้นตัวนี้ไหมครับตัวนี้ก็คือครับพี่น้อง ครับพี่น้องไปเอาลงครับป่ะนี่ สองไม้สองแต้มครับนกฝึกครับผม แต้มรวมเจ็ดแต้มแล้วครับพี่น้อง อืม ออกมาใส่ตึมนะครับโอ้หายขนาดตัวนี้ ดากเลี้ยงเออเฮอนกตัวนี้ครับพี่น้อง เอา ไปไปก่อน ลก ไปก่อนเร็ว ไปก่อนเร็วเดี๋ยวขึ้นไหมไป จีนเดี๋ยวหินต่อผมปกนกอีกที่ว่าเขาครับพี่น้อง นกมันย่านเห็นตอนที่เขาปลดนกครับ อ๋อพี่น้อง เบิ่งครับ ไม้ที่สองครับแต้มที่สองครับผมของมื้อนี้ครับ สกอร์รวมเจ็ดแต้มนะครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้งามงามพี่น้องดากเลี้ยงเออเฮ้อเลยนก บางอย่างคนตีกันด้วยครับตีกันด้วยสายไฟครับตัวนี้ คนลงมาต้นไม้นะครับขึ้นมาขึ้นก็ ล่ำเลยครับพี่น้อง อย่าโป๊ะหลด เกือบผมเปิดกล้องน้ำประทันด้วย อืมปวดยากเลยล่ะลูกเอ้ย ไม่ใช่ราคามาเบิ่งดู ยังบ่ได้ออกตัวนี้ อืมบัวแต้มมากหลายนะครับพี่น้องไอ้ไอ้เสียนสอครับ ลายคอยังงามเลยพี่น้องไอ้ตรงตัวนี้ อืม อืมเดี๋ยวซื้อลูกเดี๋ยวซื้อ ออกมาเออโอ้ขนล้นเบิด ครับเบิ่งลายครับพี่น้อง นะครับ ลายสวยๆครับโอ้ยกาบินมานกตอมห้องอีกอีกอีกเลยบัดนี้ อืม นะครับ เอาลูกเอา เร็วย่านกาครับนกต่อผมครับ เอาลูกเอาเร็ว อืม เอาคู่ทับหัว เร็ว เอาเร็วเอาเร็ว เร็วเร็วเอา อืม โอ้ย่านกาครับพี่น้อง เบิ่งครับได้อีกแต้มมือนี้ครับเดี๋ยวไปขึ้นข้างหลังครับตัวนึงครับมีเสียงขันอยู่ข้างหลังอีกตัวนึงครับ เอารอรุนพี่น้อง นี่ครับสองไม้สองแต้มนะครับมือนี้ครับ อืมแข่งพันลำครับเนี่ย นะครับแข่ง นะครับง่ายไหมไหมครับ แต้มที่สามครับพี่น้อง ไม้ที่สามครับเบิ้งครับ บโลไม้หอดบ่ครับอยู่ไกลเติบครับพี่น้อง ผมย่านไม้ตัวนั้นบ่หอดครับ ครับพี่น้องครับ ปั๊บเรียบร้อยครับแต้มที่สามครับผมเอาลุด โอ้ฟาดบ่ถึก เอา โอ้ยบ่เคยพลาดแต่เทียได้พี่น้อง โอ้เบลลงครับเอาลงครับ ตายตาย ฟาดบ่ถือเคยวะ โอ้ อืมขัง ขังสายไฟครับพี่น้องขังกันมัน ถ้าเป็นขางข้างใหม่บ่เคยผ่านเทียครับครั้งนี้ครับ โอ้ยพลาดพลาดครับพี่น้องเอาครับ ฝากติดตามครับผมนกต่อตัวไม้ผมครับเป็นนกฝึกครับ เป็นนกฝึกอยู่ครับพี่น้องตอนนี้ แต้มรวมได้เจ็ดแต้มอยู่ครับพี่น้องตอนนี้ นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ผมกดติดตามครับช่องพ่อน้องตาลนกเขาใหญ่ครับผมสวัสดีครับ นกฝึกผมครับ จากกลายเป็นนกต่อตัวไม้ครับผมพี่น้อง มาติดตามครับผม